อยู่ไหนคะ น้องสุดสวยแอบอยู่ไหนอุ้ยหาไม่เจอเลยแม่หาไม่เจอเลย น้องสุดสวยอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลยนะ เห็นไม่เห็นจริงๆ ไม่เห็นน้องสุดสวยจริงๆเลย <laughs> ไม่เห็นเลย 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 นี่ใครวะ <laughs> แอบใหญ่เลย ไม่เห็นเลย ไหนไหนขอแม่ดูหน่อยสิ อยู่ในนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋เจอแล้ว เจอแล้วออกมาเลย ออกมาเลย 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 แน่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 อืมน่ารัก น่ารัก อืมสนจริงๆเลยเราฮะน้องสุดสวย อืมแม่จับได้แล้วนะ จับได้แล้วนะ ไม่ออกมาเหรออืม <laughs> เฮ้ย น่ารักจัง